สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ JK โนพาทุกท่านมารับชมกับสวนทุเรียนสวยๆอีกหนึ่งสวนนะคะ ซึ่งสวนทุเรียนสวนนี้นะคะ ต้นสวยสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ พื้นที่ขนาดหนึ่งไร่กำลังพอเหมาะนะคะกำลังดีเลยค่ะ บนพื้นที่มีบ้านน็อกดาวน์ให้ด้วยนะคะหนึ่งหลังไว้พักผ่อน และมีสระน้ำในแปลงค่ะ ต้องการยกแปลงด่วนพิเศษนะคะ ราคาสุดพิเศษด้วยเพียง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้พร้อมโอนให้ด้วยนะคะ ในสวนทุเรียนแปลงนี้นะคะ มีต้นทุเรียนอายุ สี่ ปี สามสิบสอง ต้น ทุกต้นสวยสมบูรณ์ค่ะ มีน้ำมีไฟพร้อมเลยนะคะ และยังมีบ่อน้ำอีกหนึ่งบ่อ น้ำดีวางระบบน้ำสปริงเกอร์ไว้เรียบร้อยทั้งสวนนะคะ อยู่ห่างจากสุขุมวิท แปดจุดห้า กิโลเมตร อยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำเขาจุก สองจุดสาม กิโลเมตร อยู่ใกล้น้ำตกเขาชะเมา สิบ กิโลเมตร มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวค่ะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะคะ ที่ดินสวนทุเรียนแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ชุมนุมสูง ตำบลทุ่งควายกิน อำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ ท่านใดสนใจสวนทุเรียนแปลงสวยแปลงนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และนัดชมพื้นที่แปลงจริงโดยตรงนะคะ ติดต่อคุณประภาสสายด่วนเข้าไปได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ หรือจะแอดไลน์ไปตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางด้านของคุณประภาสยังมีบริการฝากขายบ้านและที่ดินทั่วประเทศด้วยนะคะ สนใจติดต่อโทรไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้โดยตรงค่ะ สำหรับวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ